สวัสดีค่ะ วันนี้น้องซาร่าจะพาทุกคนไปไหว้พระหลวงพ่อโสธรนะคะ ที่ฉะเชิงเทรานะคะ ทุกคน ตอนนี้น้องซาร่าก็มาถึงวัดแล้วนะคะ ขอสักเดินชมสักการะ ไหว้สักการะพระก่อนนะคะ ทุกคน นี่นะคะบรรยากาศที่วัดหลวงพ่อโสธรนะคะ วัดอ่าสวยมากนะคะ ทุกคนนี่ก็คือจะมีองค์พระอ่า หลายองค์นะคะตาราขอกราบสักการะขอพรก่อนนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็เข้าไปไหว้ข้างในนะคะ จุดที่เรานี่ค่ะ ขอถ่ายรูป บรรยากาศที่วัดก่อนนะคะ สวยงามมากนะคะ ทุกคน คนก็มาทำบุญกันเยอะแยะนะคะ ทุกคนมาไหว้ขอพรมาอ่า นี่ค่ะ ต่อไปไหว้พระเสร็จน้องซาร่าก็มุ่งหน้าไปที่ชลบุรีบางแสนนะคะหาดบางแสนนะคะ ให้ชมบรรยากาศอ่าทะเลนะคะ อยู่ทะเลนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ นี่ค่ะ ร้านอเมซอนนะคะ มาเปิดใหม่นะคะ นี่ค่ะ ร้านอเมซอนนะคะ รถเยอะคนเยอะมากเลย นี่คือ นี่ค่ะ อ่า ทางนี้ก็บรรยากาศ อ่า ต้นไม้นะคะ ชายเลนนะคะ ต้นไม้ชายเลน แล้วก็เห็น อ่าภูเขาด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ทุกคน บรรยากาศตรงนี้ตอนเช้าก็จะมี อ่า คนมาออกกำลังกายวิ่งออกกำลังกายนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ทุกคน อยากให้ทุกคนมาเที่ยวนะคะ ชลบุรีอ่า บางแสนนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นทะเลนะคะ ทุกคน ฝั่งเมื่อกี้เป็นหาดชายเลน ฝั่งนี้เป็นทะเลนะคะ สวยงามมากนะคะทุกคน ก่อนอื่นน้องซาร่าก็ฝากช่องน้องซาร่าด้วยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ น้องซาร่าก็ขอถ่ายรูปนั่ง อ่า สวยๆ ตรงริมทะเลก่อนนะคะ ให้ทุกคนดูบรรยากาศทะเลไปด้วยนะคะ ท้องฟ้าสวยมากทะเลสวยนะคะ คนน่าจะสวยด้วยใช่ไหมคะ <laughs> อันนี้ค่ะ ชมบรรยากาศทะเลไปนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนะคะ ป่าชายเลน ฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเลนะคะ เป็นทะเลนะคะ ไม่ใช่เขานะคะ ทะเล <laughs> ค่ะ ชมบรรยากาศไปต่อไปเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เก็บบรรยากาศสวย อ่า รูปเยอะมากเลยนะคะ เพราะบรรยากาศดีมาก วิวสวย แล้วก็ทะเลสวยนะคะ อ่า ถ่ายรูปแบบ memory เต็มเลยนะคะ ทุกคน memory memory เต็มเลยค่ะ นะคะ ท้องฟ้าก็สวย ทะเลสวย นี่ค่ะ นั่งมอง ท้องฟ้าทะเล นี่ค่ะชมทะเลชมชมท้องฟ้าสวยๆแล้วก็ชมป่าชายเลนสวยๆชมภูเขาสวยๆไปนะคะมุ่งหน้าต่อไปนะคะหาดอ่ามไปที่หาดอ่าบางแสนนะคะทุกคนหาดบางแสน นี่ค่ะมีน้องลิงด้วยนะคะข้างทางก็มีน้องลิงด้วยนะคะใครจะไปก็ขับรถดีๆมองน้องลิงอ่าน้องลิงด้วยค่ะแล้วก็รถสวนทางด้วยนะคะ ตรงนี้ก็คือทุกคนก็จะถ่ายรูปอ่าวิวทะเลแล้วก็พระอาทิตย์ตกตกนะคะทุกคนน้องสาราก็มาทันน่าจะกำลังจะพระอาทิตย์กำลังจะตกพอดีนะคะขอมาอ่าจอดรถตรงนี้ถ่ายรูปก่อนนะคะถ่ายรูปกับอ่าพระอาทิตย์ตกนะคะนี่ค่ะถ่ายรูปสวยๆก่อนพระอาทิตย์อ่านี่น่าจะตกแล้วค่ะไม่ทันนะคะชม นิดนึงนะคะได้ กำลังตกพอดีเลยนะคะบรรยากาศดีมากนะคะตอนเย็นนะคะ ขอถ่ายรูปอีกสวยๆถ่ายรูปโหรูปเยอะมากเลยนะคะทริปนี้รูปเยอะมากที่ บางแสนนะคะชลบุรีนะคะ เอาบรรยากาศมาให้ทุกคนดูนะคะว่าทะเลสวยบรรยากาศสวยข้างอ่าท้องฟ้าสวยเนี่ยค่ะทั้ง ฝั่งนี้เป็นทะเลฝั่งนี้เป็นอ่าหาดชายเลนนะคะแล้วก็เจอวิวภูเขาวิวอ่าหาดชายเลนแล้วก็วิวทะเลวิวฟ้าฟ้าสองอ่าท้องฟ้าสวยๆต่อไปน้องซาร่าก็ไปอ่าร้านคาเฟ่นะคะอินทนินนะคะน้องร้านคาเฟ่นะคะที่ หาดบางอาหาดบางแสนนะคะอ่างศิลานะคะทุกคนสวยไหมคะคาเฟ่ก็สวยมากเลยค่ะนี่น่าจะเปิดใหม่เหมือนกันนะคะอินทนินนะคะติดวิววิวติดอ่าทะเลนะคะวิวทะเลนะคะ นี่ค่ะ เก็บบรรยากาศที่ร้านคาเฟ่สวยๆมาให้ทุกคนเผื่อทุกคนจะสนใจไปเที่ยวนะคะนี่ค่ะอินทนินติดทะเลอาตรงอ่างศิลานะคะบางอ่าชลบุรีบางแสนนะคะทุกคนสวยมากเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะรูปสวยๆบรรยากาศที่ร้านร้านเขาสวยมากเลยนะคะทุกคนถ่ายรูปออกมาก็สวยมาก สวยมากจริงค่ะน้ำก็อร่อยค่ะ ใครอยากมาก็มาได้นะคะอินทนินตรงอ่างศิลานะคะทุกคน ชลบุรีบางแสนนะคะ เติมน้องซาร่าขอ กินอ่าโกโก้เติมพลังก่อนที่จะเดินทางต่อก่อนนะคะทุกคนนี่ก็ถ่ายรูปต่อนะคะ พระอาทิตย์ตกพอดีนะคะสวยงามมากนะคะทุกคนบรรยากาศตอน อ่าพระอาทิตย์ตกสวยมากค่ะนี่ค่ะขอจับพระอาทิตย์นิดนึงนะคะ <laughs> นี่ค่ะก็ขอนั่งชมภูเขาชมพระอาทิตย์ตกนะคะ รูปเยอะมากจริงๆค่ะ memory น่าจะเต็มนะคะรอเอาโอ้โห น่าจะ เกือบพันกว่ารูปนะคะทุกคน เพื่อนี่ค่ะเสร็จแล้วก็ถึงหาดบางแสนแล้วนะคะอันนี้น่าจะหาดวอนนะคะหาดวอนนะคะที่ชลบุรีหาดวอนนะคะซาร่าก็มากินหมูกระทะที่ร้านปลาวานนะคะปลาวานทะเลเผานะคะปลาวานทะเลเผาที่หาดวอนนะคะทุกคนใครสนใจมากินได้นะคะ ร้านเขา อยู่หาดวอนนะคะ ร้านอ่า ปลาวาฬทะเลเผานะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ของสดอ่า ของทะเลอ่ะ มีทั้งปูมีทั้งหอยแครงนะคะ หอยเชลล์แล้วก็หอยหวานนะคะ ทุกคนมีกุ้งด้วยนะคะ กุ้งสดๆแล้วก็นี่ค่ะ หอยนางรมยั่วๆค่ะ หอยนางรมอ่า ตัวใหญ่ๆค่ะ นี่ค่ะ สดไหมคะหอยแครงตัวใหญ่มาก หอยหวานใหญ่มาก หอยเชลล์ใหญ่มาก แล้วก็กุ้งก็ใหญ่มาก แล้วก็ อ่า มี ปูด้วยนะคะ มีปูด้วยนี่ค่ะ ปูด้วยแล้วก็ นี่ค่ะ อันนี้หอยตลับไหมคะ หอยอะไรก็ค่ะ กุ้งก็สดมาก มีกุ้งสดๆค่ะ กุ้งอ่ะสดๆอ่าในตู้ด้วยนะคะ ให้เรามาน็อกเองด้วยนะคะ นี่ค่ะ ปูตัวใหญ่มาก ของเยอะสดเยอะอ่าแนะนำนะคะ ใครมาอ่าชลบุรีหาดวอนมาทานได้นะคะ อ่า ร้านเขาชื่อว่าร้าน ปลาวาฬนะคะ ทะเลเผานะคะ นี่ค่ะ หอยสดมากค่ะ หอยหอยหวานใหญ่มาก หอยแครงใหญ่มาก แล้วก็กุ้งตัวอ่า กุ้งก็ตัวพอดีนะคะนี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ตักมาย่างนะคะ ทุกคนซาร่าก็ตักมาย่างนะคะ นี่ค่ะน่าอร่อยไหมคะ นี่ค่ะแล้วหมูกระทะอ่าซาร่าก็สั่งเตาเผามาด้วยค่ะ ไปกลับแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ตอนเช้าก็มากินอเมซอนนะคะนะอ่าร้านอเมซอนนะคะร้านนี้ก็เปิดใหม่นะคะ ร้านอเมซอนเปิดใหม่ที่ซาร่าลงให้ตอน ต้นคลิปนะคะ ที่แรกว่าตอนตอนไปว่าจะแวะแวะไม่ได้ค่ะคนเยอะนี่ตอนกลับมาแวะก่อนนะคะ ร้านอเมซอนนะคะ ค่ะ บรรยากาศร้านสวยมาก ติดริมทะเลวิวสวยมากค่ะ วิวทะเลนี่ค่ะ ถึงร้านแล้วก็สั่งน้ำแล้วนะคะ แล้วก็เดินไปดู บริเวณรอบร้านก่อนนะคะนี่ค่ะ แล้วก็จองโต๊ะไว้นะคะ ได้โต๊ะริมทะเลพอดีนะคะถ่ายขอถ่ายรูปก่อนนะคะ ขอถ่ายรูปก่อนนะคะวิดีโอวิวทะเลสวยๆของร้านก็สวยวิวทะเลก็ ติดวิวทะเลนี่สวยก็สวยขึ้นไปอีกเลยค่ะทุกคนสวยมากค่ะทริปนี้เป็นทริปที่ประทับใจมากเลยนะคะโหได้วิวสวยๆรูปสวยๆแล้วก็อิ่มท้องกลับบ้านนะคะโห แล้วก็ได้สักการะไหว้ขอพรเสร็จมาเที่ยวที่ ทะเลนะคะ ได้วิวสวยๆวิวทะเลวิวท้องฟ้าแล้วก็วิวภูเขา อือหือเรียกว่าวิวธรรมชาติเลยนะคะนี่ค่ะก็มา ขนมที่ร้านเขานะคะวิวธรรมชาติของชายเลด้วยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะซาร่าก็สั่งชาเขียวมาได้น้ำแล้วนะคะ ก็ไปนั่งที่อ่า ขอไปนั่งตรงที่น้องซาร่าจองไว้ก่อนนะคะนะคะ จิบน้ำชาชาเขียว กินชาเขียวเอ่อชาเขียวนั่งจิบชาเขียว แล้วก็ดูอ่าวิวทะเลไป ชมพระอาทิตย์ไปตอนเช้าบรรยากาศตอนเช้านี่ค่ะ ถ่ายรูปตรงทะเล หน้าร้านอเมซอนนะคะ สวยมากเลยค่ะ เขาก็มีที่ถ่ายรูปให้ด้วยสวยมากเลยนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ตอนเช้าบรรยากาศดีมากค่ะ นี่ค่ะ น้องซาร่าก็มาคิวแรกเลยนะคะ มาเปิดร้านนะคะเขาก็เปิดหกโมงครึ่งนะคะ หกโมงครึ่งนะคะหกโมงครึ่งก็ซื้อแล้วก็กับอ่าซื้อชาเขียวกาแฟแล้วก็กลับบ้านนะคะนี่ค่ะ ร้านเมซอนเปิดใหม่นะคะใครมาก็มาทานได้นะคะนี่ค่ะ ซาร่าก็ถ่ายรูปกลับบ้านสวยๆนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะทุกคน ร้านสวยคาเฟ่อ่าวิวสวยร้านก็สวยด้วยค่ะหืมได้วิวเหมือนว่ามันกลมกลืนกันมากเลยค่ะ ทั้งร้านทั้งวิว สวยงามมากนะทุกคน แนะนำทุกคนมาเที่ยวนะคะชลบุรีนะคะอเมซอนนะคะ ร้านอเมซอนที่ชลบุรีนะคะ หาดบางแสนนะคะทุกคน มาพักผ่อนกันได้นะคะ นี่สดชื่นมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากตอนเช้า นี่ค่ะ ก็ชมบรรยากาศอ่าที่ ทะเลที่น้องซาร่า เมื่อวานนะคะ ให้รูปให้ชมรูป ไปเลยนะคะ รูปสวยๆนะคะ ก่อนกลับนะคะ ให้ชมรูปสวยๆ ให้ทุกคนชมรูปสวยๆอีกรอบนึงนะคะรูปสวยๆบรรยากาศที่น้องซาร่าเก็บ เก็บมาฝากทุกคนนะคะ ที่น้องซาร่าไปเที่ยวนะคะนี่ค่ะเมื่อกี้ นี่ค่ะร้านคาเฟ่อันนี้ร้านคาเฟ่อินทนินนะคะ สวยมากค่ะ ร้านสวย วิวสวยนะคะ วิวทะเล อันนี้ก็ สวยไหมคะทุกคน แนะนำไปเที่ยวได้นะคะ นี่ค่ะ ก็จัดสถานที่ถ่ายรูปสวยมากเลยค่ะ ติดทะเล บรรยากาศดีมากเลยนะทุกคน นี่ค่ะ ชมรูปสวยๆไปเลยนะคะ แล้วชมบรรยากาศทะเล แล้วก็คาเฟ่ติดทะเลไปเลยนะคะ นี่ค่ะ อยู่นี้ธรรมชาติมากเลยค่ะ ต้นหญ้าอันนี้วิว พระอาทิตย์ตกนะคะ ตรง อ่างศิลานะคะ ทุกคน ร้านคาเฟ่นะคะอ่าใกล้ๆร้านคาเฟ่อ่าอินทนินเมื่อกี้นะคะพระอาทิตย์ตกพอดีค่ะ สวยมากเลยค่ะ ซาร่าทริปนี้ซาร่าก็ได้อิ่มท้องไหว้ได้ไหว้พระสักการะขอพรพระหลวงพ่อโสธรแล้วก็มาได้เสร็จแล้วก็มา เที่ยวนะคะ ที่ชลบุรีนะคะบรรยากาศทะเลนะคะ ได้รูปชมบรรยากาศทะเลวิวสวยๆวิวธรรมชาติอ่าธรรมชาตินะคะแล้วก็ได้รูปสวยๆอิ่มท้อง อิ่มบุญ ครบถ้วนแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะร้านคาเฟ่หืมก็คือว่าแนะนำนะคะบรรยากาศใครไม่รู้จะไปไหนก็ไปไกลๆได้นะคะนี่ค่ะเที่ยวที่ชลบุรีหาดบางแสนนะคะนี่ค่ะบรรยากาศให้ดูบรรยากาศข้างอ่าอ่า อ่า ทางไปชลบุรีอีกรอบหนึ่งนะคะตอนแรกก็จะเดินทางกลับมาแล้วนะคะนี่ค่ะกลับ กรุงเทพแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะบรรยากาศ ดีมากเลยนะคะทุกคนแนะนำมาเที่ยวได้นะคะชลบุรีนะคะบางแสนนะคะทุกคน ใครไม่รู้จะไปเที่ยวไหนก็ไปทะเลได้นะคะทุกคน น้องซาร่าไปก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะบรรยากาศ อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ ให้ชมบรรยากาศไปเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ บรรยากาศทะเลแล้วก็จบด้วยอ่าบรรยากาศที่อ่า ชมพระอาทิตย์ตกอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้ทุกคนชมบรรยากาศที่พระอาทิตย์ตกอีกรอบหนึ่งนี่ค่ะ